กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มนามว่าโยซากุ วันหนึ่งขณะเขาทำงาน เขาพบว่างูกำลังกินแมงมุม ด้วยความสงสาร เขาจึงเข้าไปไล่งูให้จนสำเร็จ แมงมุมขอบคุณและหายเข้าไปในโพรงหญ้า เช้าวันหนึ่งโยซากุต้องการทอผ้า เมื่อเปิดประตูออกมาก็พบกับหญิงสาว
ฉันได้ยินว่าท่านต้องการคนทอผ้า ท่านยินดีให้ฉันอยู่ทอผ้าให้ท่านที่นี่ไหมคะ
โยซากุดีใจมากจึงให้หญิงสาวอยู่ทอผ้าให้ ตกเย็น โยซากุก็ประหลาดใจมากเมื่อรู้ว่าหญิงสาวทอผ้าได้มากจนน่าประหลาดใจ จึงถามว่า
เธอทอผ้าได้มากมายเช่นนี้ได้อย่างไร
อย่าถามถึงเรื่องนี้เลยค่ะ ขอแค่ท่านอย่าเข้ามาตอนฉันทำงานนะคะ
โยซากุแปลกใจจึงไม่ถามต่อ เช้าวันต่อมาโยซากุสงสัยจึงแอบไปดูหญิงสาวทอผ้า และพบสิ่งที่เขาพบคือ แมงมุมตัวใหญ่กำลังทอผ้า และเป็นตัวเดียวกับที่เขาเคยช่วยชีวิตไว้ ด้ายที่ใช้คือใยแมงมุมที่คายออกมาจากปาก เขาจึงไปซื้อผ้าฝ้ายมาเพิ่ม โดยที่ไม่รู้เลยว่าโยซากุไม่รู้ตัวเลย ขณะที่เขาวางถุงผ้าฝ้าย เจ้างูได้เลื้อยผ่านเข้าไป และได้ลอบทำร้ายเจ้าแมงมุม เมื่อโยซากุเอาถุงผ้าฝ้ายไปให้ ทันใดนั้นเอง ผู้เฒ่าพระอาทิตย์เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงเข้าช่วยเจ้าแมงมุม เจ้าแมงมุมสำนึกในบุญคุณจึงถักทอผ้าฝ้ายมาเป็นเมฆสีขาวที่สวยงามล่องลอยบนท้องฟ้า และนี่ก็เป็นสาเหตุที่เมฆขาวละมุนและเบาราวปุยฝ้าย ด้วยตำนานเมฆและแมงมุม